มาครับก็สวัสดีเพื่อนๆนัก DIY แอมป์หลอดนะครับ และนัก DIY เครื่องเสียงนะครับ ก็ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่ติดเพื่อนๆไว้ว่าจะมาโมปรีหลอด 6j1 นะครับรุ่นนี้นะ ของจีนนะครับ ว่าเราจะมีแนวทางการโมอย่างไร ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้บอกไว้แล้วนะครับ ว่าเราจะโมจุดไหนบ้างเนาะ ก็จะมี C ตัวนี้ นะครับ C input ตัวนี้ก็จะคือ C ตัวนี้เองนะครับเพื่อนๆ2ตัว อันนี้ผมถอดออกมาตัวหนึ่งแล้วนะ ผมลองถอดดูนะครับ ไม่รู้ไปไหนแล้วเพื่อนๆมันตัวเล็กนะ มันจะไม่อยู่แล้วล่ะนะครับไม่เป็นไร โต๊ะมันรกนะครับ นี่ครับผมถอดไปแล้วตัวหนึ่งตรงนี้นะเห็นไหม นี่ถอดแล้วเดี๋ยวตัวนี้ยังไม่ถอดตัวนี้ยังไม่ถอดตัวนี้ยังไม่ถอด แล้วก็ผมเนี่ยจะใช้ นี่ครับ4ตัว <laughs> ตัวเบลเลอร์เลยครับเอามาโมนะครับเนี่ยเอามาโมให้เพื่อนๆดูโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็น C ของ Orange Drop นะเพื่อนๆค่า 0.1 ไมโคร 400 โวลต์นะ เราไม่ต้องใช้โวลต์สูงขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าของผมมันมีอยู่ไงเนี่ยผมซื้อมาเป็นถุงขนาดนี้เลย <laughs> เอาไว้ทำปรีนั่นเพื่อน เอาไว้ทำปรีหลอดนี่แหละ ก็เดี๋ยวเราจะมาโมกันนะ C input C output แล้วก็ R ตัวนี้ R 200 โอห์มก็จะเป็น R ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาร์กไว้ก่อน ตัวนี้นะ R 14กับ R 19นี่สองตัวนี้ นะครับแล้วก็ C 1 2 3 4นะ เรามาโมกันเลยครับใช้ค่า 0.1 เดี๋ยวผมเอามิเตอร์แป๊บหนึ่งนะเพื่อน นะครับก็จะ เดี๋ยวลองวัดดูก่อน ว่า มันได้ค่าเท่าไหร่นะ ตัว C เรา ได้104ไหม104ก็คือ 0.1 ไมโครนั่นเพื่อน104 นาโนฟารัดก็คือ 0.1 ไมโครฟารัดนั่นแหละ ค่อนข้างที่จะตรงนะ105 นิดๆได้ 103 <laughs> มันก็อย่างเงี้ยนะครับดิฟนิดๆหน่อยๆ104 104เดี๋ยวเอาไว้เป็น เอาพุท โอเคครับเพื่อนนะวัดเรียบร้อย ทีนี้ผมได้ทำการต่อขามันนะ <laughs> ใช้ขาอุปกรณ์ที่มันมีอยู่นี่แหละขามันสั้นไงเนี่ยผมตัดขา R เนี่ยเอามาต่อ นะครับ ก็ ทีนี้ผมจะมาสาธิตการดูดตะกั่วก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะลองทำแล้วอาจจะ มีวิธีการดูดตะกั่วยังไง วิธีการก็คือว่าเราก็ดูก่อนครับว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าผมมา mark ไว้แล้วล่ะ นะเราก็เติมเวลาเราจะถอดอุปกรณ์นะครับเราก็เติมตะกั่วลงไปก่อนนิดนึง นะครับเติมตะกั่วลงไปก่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆดีกว่า เติมตะกั่วลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ จากนั้นเราก็จะใช้เนี่ยครับเป็นที่ดูดตะกั่วนะเป็นที่ดูดตะกั่ว เวลาเราดูดตะกั่วมันจะเป็นอย่างนี้ครับให้เรากดลงไป ปึ๊บมันก็จะล็อกเรากดตรงนี้มันก็จะดูดนี่ ช่างอิเล็กทรอนิกส์คุ้นเคยดีนะ ปึ๊บผมก็จะดูดออก โอเคครับ ไอ้2-3ตัวเนี้ยผมดูดไว้รอแล้วล่ะ นะเผื่อว่าจะได้เป็นไม่เป็นการแบบคลิปมันจะไม่ยาวไม่เสียเวลา ทีนี้เราก็ถอด อาจจะมีปลายหัวแรงดันนิดหน่อยนะ ไม่ยากนะครับนี่ออกแล้วหนึ่งตัวนะหนึ่งตัวออกแล้ว ต่อไป ในขณะที่เราทำการบัดกรีหรือว่าทำงานเกี่ยวกับตะกั่วเราก็แบบเป่าลมออกปากนิดนึงแบบกั้นหายใจแหละ นะ อย่างนี้ผมก็กลัวตายนะครับ <laughs> มันคำว่าหลีดนะหลีดก็คือตะกั่วนะเพื่อน มันคือโลหะหนักนะมันสะสมในร่างกายเราได้แหละ ก็ต้องระวังตัวก่อน แล้วผมจะถอดแล้วครับเนี่ย งัดออกมาเลยดีกว่า หลุดไปแล้วครับ เราจะโมเฉพาะจุดที่มันมีผลต่อเสียงนะ โมเฉพาะจุดที่มันมีผลต่อเสียงพอ ถอดออกไป ลองดิถอดยากเหมือนกัน มาละเราก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าตัวปริ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ร่อนได้ หมายถึงว่าทองแดงที่เขากัดลายอ่ะมันบางไงเพื่อนๆมีโอกาสที่ว่าเวลาเราดึงออกมาแรงๆเนี่ยแผ่นปริ้นมันจะติดมือเราออกมาด้วยนะลายวงจรนะ ครับ เพราะพวกเนี้ยเขาจะใช้ทองแดงแบบไม่หนานะ มันลดต้นทุนไง ผมถอดไปแล้วล่ะตอนนี้1 2 3 4นะเดี๋ยว เราก็จะใส่ไปมันไม่มีขั้วนะเหมือนสลับขั้วได้ ไหนเดี๋ยวลองวัดค่าที่มันอยู่ในวงจรนี้ ในวงจรระบุ1ไมโครดูดิว่าจริงเปล่า ไหนลองดิ จริงไหมเพื่อนๆเพื่อนว่าจริงไหม เออจริงด้วยเว้ย1ไมโคร ก็คือ 1,000 นาโนนะ1ไมโครใช่ไหม โอเคได้ครับได้ แต่มันเป็นเซรามิกแบบ มันไม่เหมาะกับเอามาทำงานเอามาทำในด้านเสียงไงเพื่อนๆเนี่ย ถ้าในด้านเครื่องเสียงอ่ะมันไม่เหมาะนะเพื่อนๆนะ ครับ เพื่อว่าเขาจะได้ขายให้เราถูกๆได้ไงนะ ถ้าเขาลงอะไรมาแบบเทพเลยอ่ะมันก็ ที่บอกแหละต้นทุนใช่ไหม ใส่ได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆมาใส่ได้ไหม ใส่ได้อยู่นะเนี่ย ผมจะใส่ประมาณนี้ มีพื้นที่ไว้ให้สำหรับหลอดหน่อยนึง นี่ <laughs> โอ้โห สีมันตัวใหญ่ไปหน่อย ถือไม่ไรได้ แล้วก็เสียบลงไปในรูเดิมมันนะ เสียบลงไปในรูเดิมมัน ที่เราถอดมาเมื่อกี้ มันไม่มีขั้วนะเพื่อนๆสลับขั้วได้นะ ยากนิดนึงเดี๋ยวลองดูดิรูมันเล็กหรือเปล่า แยงรูหน่อยดิ ได้ละ แยงรูนะ ใส่ทีละตัวนะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ มันก็อาจจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะเพื่อนนะ <laughs> เพื่อนก็ทนดูแล้วกัน ทีนี้เราก็เติมตะกั่วบัดกรีเข้าไป ไม่ต้องจี้ตะกั่วไว้นานนะครับเดี๋ยวปริ้นจะร่อน นี่เราก็ใส่ไปแล้วหนึ่งตัวนะ ตัดขาก่อน ก็ประมาณนี้แหละ อีกตัวหนึ่งนี่ ใส่ไป เรามันสายโม เพื่อนๆอาจจะลองใช้ค่าสัก 0.47 ก็ได้นะครับ หรือ 0.5 หรือ 0.68 อะไรพวกนี้ได้หมดนะ C coupling นะครับ ยิ่งค่ามากๆ ก็จะทำให้เสียงทุ้มมาเยอะนะครับ ยิ่งค่าน้อยๆเนี่ย เสียงแหลมก็จะเยอะนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ค่าที่มันพอดีพอดีใช่ไหม แต่ผมชอบใช้ประมาณ 0.1 ไมโคร ครับ แล้วแต่นะครับ หูใครหูมัน ก็จะได้ประมาณนี้นะนี่ 4 input หลอดใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ก็น่าจะได้แหละ โม ตัดขา ได้อยู่ครับเนี่ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะมา เนี่ยใส่ไปแล้ว coupling output นั่นเพื่อนสำคัญอยู่ตัวนี้ ต่อไปเป็น coupling input input เนี่ยถ้าเวลาผมทำปีผมจะไม่ค่อยใส่นะเพื่อนๆนะ ผมบอกเลยนะว่าผมจะไม่ค่อยใส่ แต่ว่าอันนี้อยากทำให้เพื่อนๆดูไง เพราะว่าสัญญาณเสียงจากต้นทางเนี่ยบางทีมันก็ดีอยู่แล้วไงเข้าใจไหม เราไม่จำเป็นต้องมาผ่าน capacitor หรอก หรือว่าเราจะแบบเชื่อมบัตรกีตรงไปเลยก็ได้นะมันเป็นแค่ ทางผ่านของสัญญาณนะ บัตรกีตรงไปเลย ไม่ต้องใส่ก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ผมจะใส่ ดูเท่ หรือเปล่า เสียงออกเป็นไงนะ นี่ แล้วก็โง้มลงมาเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ขวางอะ เอาไว้ test หลอด test อะไรได้ด้วยอ้าวหลุด มันก็จะบัดกรียากนิดนึงนะ อย่างนี้ก็ได้อะเติมตะกั่วลงไปก่อน ให้มันอยู่ก่อน ปึ๊บ มา จะไป บัดกรีด้านนี้ กีเข้าไป บัดกรีเข้าไป มาตัดขาทิ้ง ตัดขาทิ้ง นี่ไง แนวทางการโม <laughs> โมโห จะออกมาเป็นยังไงวะเนี่ย ดูเวอร์วังอลังการ ไหนอะหลอดอะ แป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ หลอดผมจะใช้เบอร์นี้ 6GM6 6GM6 เอามาแทนหลอด 6J1 นะ มีพี่คนหนึ่งที่เขาผมว่าจะส่งให้แกนะ แต่ที่อยู่แกมันไม่ครบไง <laughs> ยังไงรบกวนพี่ติดต่อกลับมาหน่อยนะครับ นะ ที่บอกว่าหลอด 6J1 ครั้งที่แล้วอ่ะที่ผมจะส่งให้อ่ะ นะ คือพี่แกมีแต่ชื่อ ที่บ้านเลขที่แล้วก็ น่าจะเป็นหมู่บ้านนะ แต่ว่าไม่มีจังหวัดไง ผมก็ไม่รู้ว่าจังหวัดอะไร เวลาไปขนส่งมัน เขาก็ต้องถามนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าให้แต่เบอร์โทรก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลา ใครที่เคยส่งของนะ เวลาเราให้เขากรอกเบอร์โทรไปมันจะขึ้นชื่อที่อยู่หมดเลย เอาไปละใส่ไม่ได้วะ โอ้ เกือบ แน่นปึ๊กเพื่อนๆ โอ้ เกือบ <laughs> เกือบหายนะ โอ้โห ง้างเลย ไม่เป็นไร ต้องหาตัวเล็กกว่านี้นะ สีครับปิ้งนะ เอา เป็นแบบอย่าง <laughs> นี่ โอ้โห เหมือนไงครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปิดกล่องรอก่อน ต่อไป ผมก็จะโมอีกนิดหน่อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะโม ผมจะใช้ capacitor เนี่ยค่าสัก 100 ไมโครฟาราดนะ คร่อมไปที่ 200 โอห์ม ก็คือ 10 14 กับ 19 นะครับ ผม mark ไว้แล้วนี่ ตัวนี้กับตัวนี้ ผมจะคร่อมเข้าไป แล้วตัวไหนมันเป็นกาวเนี่ย ปึ๊บ เข้านี่ ปึ๊บ อ๋อ นี่ออกจากขาหลอดมา กาวต้องอยู่ด้านล่างนี่ เดี๋ยววัดดูก่อน วัดหาขากาวก่อน นะครับ ผมจะวัดหาขากาวก่อนนะเพื่อนๆ แป๊บนึง กาวมันก็ต้อง อยู่นี่ กาว นี่ขากาว ไหนวะ อ๋อนี่มันเชื่อมถึงกันอยู่นี่นี่กาวนี่ อ๋อถ้าเชื่อมถึงกันนี่แสดงว่าลงกาวฝั่งนี้ โอเคเราได้กาวแล้วไม่น่ารีบใส่หลอดเลยนะ ถอดออกก่อนดีไหม <laughs> ทีนี้ นะครับเราก็จะค่อมลงไปอย่างนี้เลย ให้กาวไปฝั่งโน้นเนาะ ผมก็จะค่อมลงไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตถอดหลอดก่อน สีตัวไหน ขอมาร์กอีกรอบหนึ่ง มาร์กอีกรอบหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ กับ ตัวนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งลบ ลบเขาบอกว่าชี้มาทางนี้นะ ก็คือขานี้ขาลบ หรือว่าจะเป็น C แบบมีขั้วแบบรูปแบบอื่นก็ได้นะครับผมมีแบบนี้ก็เลยใช้แบบนี้ ตัดขานิดหน่อย ไล่ขาให้มันหน่อย ลบฝั่งนี้ อันตรายเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ผิด เอาแล้วไงเกือบแล้วไง เกือบแล้วไง เดี๋ยว บอกว่าลบฝั่งนี้ มั่วจริงเลยมั่วจริง มาเพื่อนๆนี้ ไป เห็นไหมครับเนี่ยเอาโอ้โหเดี๋ยวหลุดเฟรมอีก เพื่อนๆมีปรีตัวนี้ก็ไปลองได้นะครับนะ ราคาไม่แพงนะ200มั้ง มันจะมี2แบบนะแบบที่เราสามารถเอามาประกอบเองแล้วก็เขาประกอบมาให้แล้ว อันนี้นะลบฝั่งนี้ คร่อมไปเรียบร้อย ต่อไปก็จะคร่อมอีกตัวหนึ่ง นะคร่อมอีกตัวหนึ่ง แป๊บนะเพื่อนขอไลท์ตะกั่วกัน อ่ะ จัดไปดิเอาลงฝั่งนี้แล้วกัน กายฝั่งนี้นะ ฝั่งลบอยู่ฝั่งนี้ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสำคัญนะครับขั้วลบขั้วบวกเนี่ยนะ <laughs> ถ้าไม่อยากกินปลาหมึกย่างนะ ฟู <laughs> นะครับ เราไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่ลูกเมียเนี่ยตกใจ <laughs> ว่าทำไร หรือไฟก็ไม่บ้าหรอก <laughs> ผมพูดเล่นนะครับพูดเล่น บางครั้งเราเป็นช่างเนี่ยเวลา ทำอะไรช็อตหรือระเบิดเราก็อายนะครับบางที <laughs> เขาก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก เนี่ยฟันมันไหม้ตรงนี้เฉยๆ <laughs> ระวัง ครับ บางทีเบรกเกอร์บ้านเรานะมันจะทิปเลยนะทิปก็หมายถึงว่ามันจะตัด ไฟทั้งบ้านดับหมดเลย <laughs> โอ้นี่มันเป็นปีศาจชัดๆนะ ปีมรณะนี่ อ่ะต่อไป นะครับ ไม่รอช้าดีอย่างเงี้ย เราก็ต้องเทสเอาจ่ายไฟให้มันก่อน นี่ผมจะใช้เดี๋ยวจะใช้กับ power amp อีกตัวหนึ่ง มาเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผม ขอต่อไฟ AC แป๊บหนึ่ง นะครับก็ผมมาใช้หม้อแปลงอย่างนี้นะผมสั่งพันมานี้ สั่งพันมาเขาบอกว่า ปรีตัวนี้มันต้องใช้ไฟ AC 12 โวลต์ใช่ไหม เราก็ สั่งพัน 12 โวลต์มา นี่ นะครับ บัดกรีเข้าไปก่อนเติมตะกั่วเข้าไปก่อนทีนี้ ขั้วมันอยู่ไหนขั้วมันอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยขั้วมันอยู่นี่ นี่ นี่ เราก็บัดกรีลงไปเลยเนี่ยไม่ต้องหาอะไรมาเสียบหรอกบัดกรีดีกว่า เนี่ยมันมีสองลายทองแดงใช่ไหมเพื่อน นั่นแสดงว่ามันต้องไปนี่ขั้วหนึ่ง มานี่ขั้วหนึ่งถูกต้องไหม หรือเปล่าเดี๋ยวลองวัดดูก็ได้ครับเช็คดูก่อน ดูดิว่ามันตรงไหม หนีบตรงกลางไว้ก่อน ไหน ไปนี่อันหนึ่ง แล้วด้านข้างก็คือ อันนี้อ่ะถูกแล้วถูกแล้วได้เลยเนี่ยต่อเข้าไปได้เลย บัดกรีเข้าไปเลยเนี่ย นี่มาลองหน่อยดิ จะได้เห็นชัดๆหน่อย แล้วก็บัดกรีเข้าไปเติมตะกั่วเข้าไปก่อนก็ได้ เติมตะกั่วเข้าไป เติมตะกั่วเข้าไป บัดกรีสาย AC เข้าไปเลย นะ เรามันสายโหด นี่ เอาฉนวนมันไปติดที่นู่นนะระวังมันช็อตกัน ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เราก็ได้ไฟ AC นะ เข้ามา ที่ขั้วของมันนะ นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คความเรียบร้อยกันนะเมื่อเดี๋ยวเทส เพื่อนๆนะครับก็ตอนนี้ผมทำการ ต่อไฟมาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ทำการต่อไฟแล้วก็เสียวๆอยู่นะ ทำการต่อไฟมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไฟมาเสียบเสียบ ไหนทีนี้ มันจะมี LED นะเพื่อนนะเรียกเป็นสวิตช์ในตัว เป็นไงเสียงพอได้ไหมเดี๋ยวเราไปฟังนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนผมจะให้ดูว่า มียังไงบ้าง นี่ผมใช้ เป็น power amp ตัวนี้นะ <laughs> สั่งจาก Lazada มา ลำโพงอยู่นู่น เป็นลำโพง full range นะเพื่อนๆแบบธรรมดาธรรมดานะมีหม้อแปลงเสียบปลั๊กที่นี่ เล่นผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับ สปีตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่ครับ ก็ผมได้ทำการโมเป็นที่เรียบร้อย ลองเพิ่มเสียงดู Input เข้านี่นะเพื่อน Input จาก เครื่องเล่นใช่ไหมนี่ เข้านี่ เข้านี่นะ แล้วก็ Output อ่ะไปเข้า เนี่ยไปเข้า power amp ผมใส่ volume limit ไว้ กันไว้หน่อย เดี๋ยวลอง โอ้เสียงดีอยู่นะ ระวังอันตรายด้วยนะเพื่อนนะทำอะไรก็ไฟฟ้าเนาะ โอเคนะครับ ก็ผมว่าเสียงโอเคอยู่นะเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเว้ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย เสียงอิ่มเลยนะครับ เสียงอิ่ม เอานี้เรามาแอบวัดกระแส bias กันดีกว่า ว่าเขาใช้ bias เท่าไหร่ นะ มาแอบวัดกระแส bias มาดีกว่า เบาเสียงนิดนึง เอาดับ ลองวัดกระแส bias ดิ เท่าไหร่เนี่ย นะ ผมขอวัดหน่อยนะ 0.52 โวลต์ แรงดันตกคร่อม R 200 โอห์มได้ 0.52 โวลต์ เราก็มาคำนวณดิ 0.52 หาร 200 ใช้กระแส 2.6 มิลลิแอมป์ นะ 2.6 มิลลิแอมป์นะเพื่อน นี่ เดี๋ยว แอบลอกไว้ก่อนก๊อปไว้ก่อน <laughs> เสียงดี 2.6 มิลลิแอมป์ที่ RK โอเค แจม ได้กระแสไบอัสด้วย ที่ให้หงายขึ้นอย่างเงี้ยเพื่อจะให้เพื่อนๆดูแบบให้มันเห็นแสงไฟนะ ที่หลอด โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้นะแนวทางการโมนะ คิดว่าโมแค่นี้ก็น่าจะเหลือเฟือแล้วล่ะ นะ ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอย่างอื่นก็สามารถเพิ่มเติมไปได้นะครับนะ สำหรับผมแล้วแค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับ กับแอมถูกๆจาก Lazada 100 กว่าบาท นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ